สวัสดีค่ะทุกคน ดรมดแดงนะคะ วันนี้ค่ะมดแดงจะพามาดูเครื่องมินิซาวน่านะคะ ใช้สำหรับอบหน้าโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเป็นยังไงนั้นนี่เลยจ้า นะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เราต้มน้ำนะคะ ใส่น้ำใส่สมุนไพรลงไปในหม้อ แล้วเราก็กดสวิตช์รอสักพักหนึ่งนะคะ สักห้านาทีให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็เตรียมนะคะ เก้าอี้ไว้เลยนะคะ อันนี้เราตั้งกับโต๊ะนะคะ ที่เรามีอยู่ในบ้านได้เลยค่ะมินิซาวน่านะคะ ด้านในก็มีหม้อต้มอบสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ รอให้เราเข้าไปอบซาวน่ากัน มาเลยค่ะ วิธีใช้ง่ายมาก เปิดผ้าตรงนี้ขึ้นมาค่ะทุกคน นี่ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปอบซาวน่ากันเลยค่ะ เอาหน้าเราเข้าไปในช่องนะคะ ไปค่ะ หอมจังเลย หอมสมุนไพรมากๆเลย แล้วเราก็เอาผ้าลงมานะคะ เพื่อเป็นการเก็บไอ้น้ำเอาไว้นะคะ โอ้ ร้อนอุ่นๆ ร้อนหอมสมุนไพรจริงๆ อบแบบนี้นะคะ แก้หวัดได้ดีเลยทีเดียวนะคะเนี่ย ภูมิแพ้อะไรหายหมดเลยค่ะ โอ้โห เหงื่อออก สดชื่นดีจังเลยค่ะ หอมสมุนไพรดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองอบกันค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ดีจังเลย ดีกับสุขภาพค่ะ